โอ้ โอ้ไปดิ เขา โคตรโลโอ้โหได้งัดแล้ว7 ขีด โอ้ เอาจนได้กู โอ้โห ผมหนึ่งครับ นี่ครับ น่าจะ7 ขีดครับ7 ขีดนิดๆนี่ หาทั่วแผ่นดินเลยครับ โอ้โหกัดแองคิโลครับ เดี๋ยว นี่ครับแองคิโล จากค่ายแรปเตอร์ครับ ใสสวยเลยครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ